เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีชาวบ้านร่วมร้อยกว่าคนนะครับไปล้อมรถยนต์คันสีขาวคันหนึ่งนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยระบุว่าเป็นรถของตำรวจเนี่ยจำนวน3นายที่เข้ามาจับกุมชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความไม่พอใจนะครับผมมีเอาภาพนิดหน่อยก็พอให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยมันโอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูภาพนี้สิฮะ คือรถยนต์สีขาวเนี่ยเป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับดูชาวบ้านครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับ ลากยาวไปจนถึงกลางคืนชาวบ้านไม่พอใจอย่างถึงที่สุดจะเรียกว่าเป็นการลุกขึ้นสู้ก็ว่าได้นะครับล้อมรถยนต์คันนี้ไม่ให้ไปไหนแล้วตลอดเวลาก็พยายามที่จะส่องเข้าไปดูว่าคนที่อยู่ในรถ3คนนั้นเป็นใคร แล้วก็ใช่ตำรวจหรือไม่ ซึ่งต่อมานะครับก็มีท่านผู้กำกับในพื้นที่เนี่ยเข้าไปเจรจาจนสามารถช่วยเหลือ คนทั้ง3คนที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับออกมาโดยการขับรถออกไปโดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร คำถามคุณผู้ชมครับ ดูจากสภาพเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างความอึดอัดอัดอั้นตันใจจนถึงขีดสุด เพราะคนเราเนี่ยนะครับจะมาล้อมรถกันแบบนี้และถ้าเป็นรถของตำรวจด้วยซ้ำไปเลยนะครับ อะไรถึงทำให้ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาทนไม่ไหว เรียกว่า คือปลดแอกก็ว่าได้เป็นภาษาแบบนั้นคุณผู้ชมครับ มันเป็นภาษาแบบนั้น เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ผมเล่าแบบเอาเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เขากำลัง มีรายได้ที่ดีเลยนะครับจากการจับลูกหอยแครงเนี่ยเอาไปขาย ลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วจะมีนายทุนเนี่ยมารับซื้อ เพื่อที่จะเอาลูกมันเนี่ยไปเลี้ยงต่อ ในพื้นที่สุราษฎร์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับขายกิโลกรัมละนะลูกหอยแครงที่จับตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ500ถึง800นะราคาดีมาก500ถึง800บาทนะ500ถึง800บาทปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปช่วยกัน ไปจับลูกหอยแครงเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยได้23กระสอบคุณผู้ชมครับ โอ้โห23กระสอบ แล้วเตรียมที่จะเอาไปขายเนี่ย เป็นเงินทั้งหมดเนี่ย500,000นะฮะ23กระสอบเนี่ยคือ 500,000 บาทคือในพื้นที่จะรู้กันดีว่าในช่วงโควิดเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะครับคนที่นั่นเนี่ยเขาจับลูกหอยแครงไปขายเนี่ยสร้างรายได้ให้กับพวกเขาเป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมครับ23กระสอบ คนที่ถูกจับเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าในขณะที่เขากำลังทำการซื้อขายอยู่นั้นจู่ๆมีชายฉกรรจ์3คนเนี่ย เข้ามาในพื้นที่ พร้อมกับอาวุธปืนนะมาจี้เขาเลยนะเขาใช้คำว่ามาจี้เขาเลย บอกว่าชาวบ้านเนี่ยทำผิดกฎหมาย นายทุนทำผิดกฎหมาย ขอยึดหอยลูกหอยแครงทั้ง23กระสอบเนี่ยเอาไว้เป็นของกลาง นะ และมีการต่อรองอันนี้คือชาวบ้านเล่านะมีการต่อรองว่า เอามา5ล้านถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดี มูลค่า 500,000 แลกกับ5ล้านถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดี เท่านั้นแหละครับชาวบ้านก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจนี่มันเป็นการกรรโชกทรัพย์มันเป็นการขูดรีดใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบและชาวบ้านก็ไม่มั่นใจว่าชายทั้ง3คนเนี่ยเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไร เนื้อไหมฮะเป็นตำรวจหรือไม่อย่างไรแต่ล่าสุดเราไปตรวจสอบมาให้กับคุณผู้ชมแล้วนะฮะว่าชายคนดังกล่าวทั้ง3คนเนี่ย เขาเป็นตำรวจหรือไม่นะครับคนที่ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดเนี่ย ก็คือพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หมู่ 4 ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกิดขึ้นตอน 17:30 น.ซึ่งต่อมานะครับได้รับแจ้งแล้วนะครับว่า คนทั้ง3คนเนี่ยเป็นตำรวจจริงฮะคุณผู้ชมฮะเป็นตำรวจจริง อยู่สังกัด สืบภาค 8 นะฮะสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 8 โดยในเบื้องต้นนะครับพลตำรวจโทจิรวัฒน์ทิพยจันทร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 มีคำสั่งให้ตำรวจทั้ง3นายเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ยังศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พร้อมมีคำสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นหากพบว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือมีการเรียกรับเงินเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีตามที่ปรากฏ ในข่าวจริงก็ให้ดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน เรื่องนี้แบ่งออกเป็น2ส่วน เราเอาส่วนของชาวบ้านก่อนนะในพื้นที่เนี่ย เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา นายอำเภอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็เพิ่ง มีข่าวนะแต่ไม่ใช่ข่าวในพื้นที่นี้มีข่าวว่าออกปฏิบัติงานพร้อมกับฝ่ายปกครองไปจับกลุ่มนายทุนหรือว่าคนที่ลักลอบไปจับลูกหอยแครงในพื้นที่เขตอนุรักษ์นะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เราต้องแบ่งเอาตัวของชาวบ้านก่อน ถามว่าชาวบ้านมีสิทธิ์ในการจับลูกหอยแครงไหมมีครับแต่มันมีเงื่อนไข2ข้อในพื้นที่ถ้าหากทำแล้วผิดกฎหมายแน่นอน 1. ห้ามเข้าไปทำประมงหรือไปจับลูกหอยแครงในเขตอนุรักษ์นะ ในเขตอนุรักษ์เนี่ยเขาจะกันเอาไว้ในเขตอนุรักษ์ 2. อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยห้ามผิดกฎหมายด้วยนะ ห้ามผิดกฎหมาย ในข่าวที่มีการจับกุมกันไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เคสนี้นะฮะมีการใช้ตะแกรง และเข้าไปจับในพื้นที่เขตอนุรักษ์คำถามที่เราต้องถามก่อนก็คือว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ที่จับลูกหอยแครงได้23กระสอบเนี่ยนะฮะ1ใช้เครื่องมือถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และ2ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่เขตอนุรักษ์หรือไม่ถ้าทำตามที่ว่าก็มีความผิดนะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหลูกหอยแครงกิโลกรัมละ500ถึง800นะฮะ ไม่รู้ไปหากันมาอีท่าไหน23กระสอบเป็นมูลค่า 500,000 บาทอะนะคุณผู้ชมครับ23กระสอบไม่รู้ว่าหนักกี่กิโลกรัมก็ลองหารกันดูแล้วกันอันนี้คือส่วนของชาวบ้านนะ ทีนี้ส่วนของตำรวจเนี่ย ไม่รู้มันเป็นการตั้งข้อสังเกตว่า <coughs> ตำรวจนี่สบช่องหรือไม่ พอเห็นว่าชาวบ้านกำลังทำมาหากินแบบนี้กันอยู่ มันอาจจะมี มินเมว่าผิดหรือไม่ผิดกฎหมายยังไงเนี่ยนะครับ แล้วนี่อยู่ตั้งสื่อภาค8แล้วฮะ งานการอย่างอื่นมีให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ ลงพื้นที่มาเลยเพราะรู้ว่ามันเป็น ลูกหอยแครงราคามันสูง โลละ500ถึง800 บาทนะในพื้นที่เนี่ยพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเอาล่ะถ้ามีการทำผิดกฎหมายถ้าจับกุมดำเนินคดีมันก็เป็นเรื่องทั่วไปมันก็เป็นเรื่องทั่วไป แต่ ถ้าหากว่าทำอย่างที่ชาวบ้านว่าจริงเนี่ยเอาปืนมาจ่อ แล้วยึดเลย แล้วบอกว่ามา5 ล้านอย่างนี้ผิดแน่นอน อย่างนี้ผิดแน่นอนเพราะนั้นในกระบวนการตรวจสอบก็ต้องมองทั้งสองส่วนก็คือส่วนการจับลูกหอยแครงของชาวบ้านและการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะฮะคุณผู้ชมครับจะได้เข้าใจตรงกันว่าที่มาที่ไปที่ตำรวจ3คนเนี่ยมาจับหอยแครงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่หอยแครงธรรมดานะฮะ23กระสอบเนี่ย ลูกหอยแครงทั้งหมดเนี่ยมูลค่า 500,000 บาทนะครับ หลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าแม่เห็นว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองหรือเปล่าถึงมาเจาะจงเฉพาะเรื่องนี้ หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่แต่เอาเถอะครับ ถ้าท่านทำอย่างตรงไปตรงมานะชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ล้อมคุณเนี่ยนะครับเอาเป็นเอาตายเนี่ยเป็นร้อยๆคนขนาดนั้นอย่างแน่นอนนะครับ